สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเดี๋ยวให้แนะนำชื่อให้เพื่อนๆรู้จักหน่อยครับ
ครับผมฮอล ดำเนินครับ
ครับผม
ก็ตั้ม ดำเนินครับ
ครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากจะทำความรู้จักท่านทั้งสองเนี่ยก็สามารถไปชมในคลิป ของช่องหงส์หยกแปดริ้วได้
ครับผม
นะครับ วันนี้เอานกมาประกวดด้วยแล้วก็เอานกมาแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นนกกลุ่มไหนครับผมที่เอามา
TCB อย่างเดียวเลยครับ
เป็น TCB อย่างเดียวต้องบอกว่าคุณฮอนนี่สาย
ครับผม
TCB
ครับผม
100 เปอร์ต้องบอกว่า TCB 100 เปอร์
ครับผม
อันนี้ที่เอามาจำหน่ายตัวละ เท่าไหร่ครับ
2,000 ถึง 4,000 ครับ
2,000 ถึง 4,000 ราคาก็ขึ้นอยู่กับความสวยงาม
ใช่ครับ
ของตัวนก
ครับผม
แล้วบรรยากาศในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ได้เจอ คนที่ชอบนกเหมือนกันแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม ครับผม
ก็สนุกดีครับ
ครับผม แล้ววันนี้เอานกที่เอามาประกวดนี่ ลงสมัครไปกี่ตัวครับ
อ๋อพอดีนกไม่พร้อมครับลงไปประมาณ8ตัวครับ
ไม่พร้อมนี่8ตัว ถ้าพร้อมนี่ประมาณสัก
10-20 ตัว
10-20 ตัวครับผม ก็ช่วงนี้นกอาจจะผัดขนด้วยอาจจะถ่ายขนด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็เกี่ยวกับสภาพอากาศด้วย
ใช่ครับ
เลยทำให้นกไม่พร้อม
ครับผม
อันนี้เดี๋ยวให้พี่ฮอนได้พูดถึง เทคนิค การเอานกมาประกวดหน่อยว่าเราควรเตรียมตัวยังไงบ้าง
อ๋อก็ เราต้องรู้ว่างานเขาประกวดเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับ
ครับผม
แล้วเราก็เตรียมนกเนิ่นๆสักประมาณสัก2
ครับ
เดือนอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
มันถึงจะพร้อมอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
เพราะว่าถ้าเกิดหางเหิงหลุดอย่างเงี้ย หางเขาก็ประมาณ45 วันเขาก็
กว่าจะขึ้นครบ
ใช่ครับ
ครับผม
ประมาณ
ก็คือ
มันต้องรู้
เราก็ต้อง รู้กำหนด ของการจัดงานก่อน
ใช่ครับ
เราจะได้มีเวลาเตรียมนกแต่เนิ่นๆเพื่อความพร้อมของตัวนกด้วย
ใช่ ใช่ครับ
เพราะนกบางตัวบางทีมันอาจจะผัดขน
ใช่ครับ
หางอาจจะขึ้นไม่ทันงานประกวด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็อาจจะทำให้เสียคะแนนในการประกวดไปได้
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ในการนำนกมาประกวดเนี่ยคุณฮอนมาเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งที่สองครับ
เป็นครั้งที่สอง
ครับ
ครั้งแรกที่ไปงานประกวดที่ไหนครับ
ก็ที่นี่เลยครับ
ที่นี่เหมือนกัน
ที่แรกมาสามครั้งแต่หนแรกไม่ได้ประกวดครับ
อ๋อหนแรกเรามาดูบรรยากาศก่อน แล้วหนสองก็นำนกมาประกวด และนี่ก็เป็นครั้งที่สาม
ใช่ครับ
อันนี้เรามาเป็นครั้งแรกหรือว่าครั้ง
ก็เป็นครั้งที่สองครับ
เหมือนกัน
ใช่ครับ
เรามาด้วยกันเป็นคู่หู
มาด้วยกันครับ ใช่ครับ
แล้ววันนี้เราเอามาประกวดกี่ตัวครับนก
ก็วันนี้ลงสองตัวครับ
ลงสองตัวเป็นนกกลุ่ม
ใช่ครับ เป็น กลุ่ม TTB ครับ แล้วก็
TC
Follow ครับ
อ๋อ TCB กับ Follow
ใช่ครับ
ในใจลึกๆเราหวังประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ช่วงนี้นกไม่ค่อยพร้อมครับ ก็50-50ครับ
50-50ครับผมเดี๋ยว
ไป มาร่วมสนุกครับ
ครับผมเดี๋ยวไว้รอลุ้นนะตอนกรรมการตัดสินขอบคุณมากครับ
ได้ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ